สวัสดีค่ะ ดิฉันขอนำผู้มีเกียรติทุกท่านได้กลับมาสู่ช่วงพิธีปิด การจัดงานสัมมนาทางวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยพายัพของเรานะคะ ได้จัดงานในครั้งนี้ต่อเนื่องกันเป็นครั้งที่ 11 แล้วค่ะ และในช่วงพิธีปิดในวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ดิฉันได้มีผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะมายืนนะคะ รู้สึกอบอุ่นเป็นพิเศษนะคะ หลังจากที่พิธีเปิดทำหน้าที่อยู่คนเดียวนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านได้รู้จักกับท่านผู้บริหารของทั้งสองท่านของมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านอาจารย์อภิชาอินสุวรรณค่ะ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นประธานการจัดงานในครั้งนี้ เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ โอ้โห ถ้าจะบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นคงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาท่านทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีทีมงานที่เป็นทีมที่เข้มแข็งมาก ดิฉันขอแนะนำให้ผู้มีเกียรติทุกท่านได้พบกับรองศาสตราจารย์อเนกชิดเกษรประธานการจัดงานค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนี่ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ที่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยพายัพของเรา ซึ่งเราก็พูดด้วยความภาคภูมิใจนะคะ อาจารย์คะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในประเทศไทยนะคะที่ได้เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับใช่ครับ
เป็นพื้นที่ในการสนับสนุนให้มหาวิทยาลัย เป็นแหล่งที่จะเสริมสร้างความรู้ให้กับผู้คนและสังคมได้อย่างแท้จริง ในฐานะของผู้นำสูงสุดค่ะ อาจารย์คะอาจารย์มีอะไรที่อยากจะบอกกับผู้มีเกียรติทุกท่านในเรื่องของพันธกิจงานวิจัยและบทบาทของมหาวิทยาลัยในการเสริมหนุนงานวิจัยต่อไปจากนี้ค่ะ
ครับ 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 ก็ในนามของมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมนำเสนอผลงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยพายัพนะครับ โดยเฉพาะในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทุกท่านได้เข้ามาหลายท่านเลยนะครับ ก็หวังว่าในปีหน้านะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามานำเสนอผลงานวิจัยอีกสำหรับมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ เรามีพันธกิจหลากหลายนะครับ แต่ในเรื่องของการวิจัย การบริการวิชาการ เรายินดีจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้น ก็ขอให้ความมั่นใจนะครับ ทุกท่านครับในปีหน้าก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับมาอีก แล้วก็ต่อไปเราก็จะได้มีการบริการวิชาการงานวิจัยสืบเนื่องกันต่อไปครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำฝากของท่านนะคะ ในปีนี้มหาวิทยาลัยพายัพครบรอบกี่ปีนะคะอาจารย์คะ
อ๋อเรากำลังจะครบรอบ 47 ปีนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็ก้าวไปสู่ปีที่
อีกไม่กี่วัน
48 ครับ
ค่ะ อีกไม่กี่วัน วันนี้เป็นวันที่ 12 อีก 4 วัน
อีก 4 วันใช่ครับ
นะคะและเราจะมีพิธีนมัสการด้วย
ใช่ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นพระพรอย่างอเนกอนันต์นะคะ
ใช่ครับ
ที่เราได้ทำภารกิจนะคะ เพื่อที่จะช่วยมอบความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กลุ่มลูกหลานเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เราก็ขยายมีผู้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยพายัพทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
นะคะ ท่านให้คำยืนยันต่อผู้ปกครองนิดหนึ่ง อันนี้แอบฝากไว้นะคะ
ครับ
ให้ความมั่นใจ
<laughs> ได้ครับ
นะคะ
ได้ครับ ต้องเรียนท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ในมหาวิทยาลัยพายัพของเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องโควิด -19 อีกต่อไปนะครับ เราดูแลลูกหลานท่านอย่างดี แล้วก็ ผู้ปกครองหลายๆท่านที่ส่งนักศึกษามาจากต่างประเทศด้วยนะครับ เราก็ดูแล นักศึกษาที่มาจากต่างประเทศอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแม่งานนะคะ แม่งานใหญ่ในมหาวิทยาลัยบอกว่าเป็นท่านอื่นไม่ได้เลยนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์อเนกชิดเกษรนะคะ ซึ่งท่านไม่เพียงแค่ดูแลหน่วยงานวิจัยและบริการวิชาการนะคะ ตัวท่านเองยังทำงานวิจัยที่เรียกได้ว่าเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจความกินดีอยู่ดีให้กับชุมชน งานวิจัยของท่านมีชื่อเสียงมากนะคะ อันนี้ก็แอบติด นำเสนอด้วยความภาคภูมิใจว่านอกจากจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มาจากใยกล้วยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดอีกเยอะแยะมากมายนะคะเป็นความภาคภูมิใจมีนักข่าวสื่อมวลชนนะคะ ก็มาทำสกู๊ปเยอะแยะมากมาย ทีนี้เรากลับมาคุยกันถึงเรื่องการจัดงานในครั้งนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์คะ เป็นครั้งที่ 11 ตลอดเวลาที่ผ่านมากว่าจะมาถึงปีนี้
ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกเล่าให้กับท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรับฟังเราอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ครับ ผมในนามของประธานจัดงานประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับชาตินะครับมหาวิทยาลัยพายัพครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่ 11 นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านประธานเครือข่ายบริหารการวิจัยภาคเหนือตอนบนสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะฮะศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สัญชัยจตุรสิทธา ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางมหาวิทยาลัยพายัพจัดงานนะครับ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะซึ่งในเครือข่ายของเรามีสมาชิกนะครับประมาณ 27 มหาวิทยาลัยในภาคเหนือตอนบนทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วการจัดงานครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการจัดร่วมกันนะครับมากกว่า 27 สถาบันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการประชุมวิชาการก็จะมีความเข้มข้นนะครับเราจัดมาติดต่อกันนะครับปีนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าได้รับการยอมรับนะครับทั้งคณาจารย์นะครับรวมทั้งนิสิตนักศึกษาจากทั่วทุกมหาวิทยาลัยเราไม่ได้จำกัดเฉพาะมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายในภาคเหนือตอนบนเท่านั้น แต่ในที่นี้เนี่ยทุกมหาวิทยาลัยที่อยู่ในประเทศไทยสามารถที่จะส่งผลงานเพื่อจะนำไปสู่การเผยแพร่นะครับเป็นให้เกิดการยอมรับและสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคต เพราะแล้วเนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่ทาง มหาวิทยาลัยพายัพนะครับ ยินดีเปิดรับนะครับ บทความทุกบทความนะซึ่งปีนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับมีมากกว่า 92 บทความและมีมากกว่า 31 มหาวิทยาลัยทั้งของภาครัฐและเอกชนครับ
ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะปีนี้นับว่ามากแล้วปีหน้าจะมากกว่านี้ไหมคะผลงาน
คิดว่าจะมากกว่านี้ครับ
<laughs> ค่ะคิดว่าจะมากกว่านี้ครั้งต่อไปค่ะอาจารย์คะครั้งต่อไปปกติแล้วเท่าที่ดิฉันทราบนะคะจะเป็น แนวปฏิบัติที่อาจารย์ทำไมถึงเลือกเป็นวันศุกร์ที่2ของ ศุกร์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์คะอาจารย์คะ
ครับการจัดประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัย ระดับชาติของมหาวิทยาลัยพายัพเองเรายึดวันสถาปนา
อื
ของมหาวิทยาลัย
ม
พายัพเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางปีก็จะตรงกับวันสถาปนา มหาวิทยาลัยพายัพพอดีเพราะแล้วเนี่ยเป็นที่มาของงาน
ค่ะ
ประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับชาติเพราะถือว่ามหาวิทยาลัยพายัพเปิดมาแล้วนะครับ ก็ใกล้ที่จะครบ 47 ปี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้แสดงความชื่นชมยินดีรวมไปถึงเราต้องการให้ ทุกท่านมีโอกาสนะครับเข้ามาเยี่ยมชม นะครับมหาวิทยาลัยของเราด้วย
ค่ะยกเว้นปีนี้
ครับ
เราจัดในรูปแบบออนไลน์เนื่องจากว่าการระบาดของสถานการณ์โควิด -19 นะคะหลังจากที่ดิฉันได้นำเรียนว่าในการจัดการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาตินะคะเราได้จัดในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์แน่นอนค่ะปีหน้าเมื่อเราไปดูปฏิทินแล้วนะคะจะตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะกำลังจะบอกว่า 2564 ปีนี้นะคะ <laughs> ปีนี้ตรงกับวันที่ 12 ปีหน้าตรงกับวันที่
ครับ
11 เราจะมาดูกันว่าปีไหนนะคะที่จะตรงกับ 16 นะคะซึ่งเป็นวันครบรอบสถาปนาการก่อตั้งมหาวิทยาลัยพายัพค่ะและสุดท้ายนี้ก่อนที่ดิฉันจะนำไปสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันอยากจะขอมอบโอกาสนี้ให้กับท่านอาจารย์อภิชาอินสุวรรณรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพและท่านรองศาสตราจารย์อเนกชิดเกษรอีกครั้งหนึ่งค่ะในการที่จะฝาก
ครับ
สาระสำคัญที่จะอยากย้ำเตือนหรืออาจจะเป็นการเชิญชวนก็ได้ค่ะเวลานี้เป็นของท่านทั้งสองค่ะเชิญท่านรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพก่อนค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หวังว่าการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติครั้งที่ 12 นะครับก็เป็นเวทีที่จะเปิดกว้าง ให้กับคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษานะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ให้ความสนใจในการนำเสนอบทความเข้ามา ได้เตรียมตัวล่วงหน้านะครับแล้วก็มาเจอกันที่มหาวิทยาลัยพายัพ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับ ในนามประธานจัดงานนะครับ ขอเชิญชวนนะครับทั้งคณาจารย์ นิสิตนักศึกษานะครับที่ สนใจที่อยากจะเผยแพร่ผลงานวิชาการเพื่อให้เกิดการรับรู้และเกิดการยอมรับและการนำไปใช้นะครับ ครั้งถัดไปเนี่ยเรา จะจัดวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบไหนเดี๋ยวติดตามข่าวสารจากสำนักวิจัยและบริการวิชาการนะครับก็เราขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับปีหน้าเราหวังว่าน่าจะมีสักประมาณ 300 บทความนะครับ
ค่ะ cheer up นะคะท่านประธานในการจัดงานเพราะว่าท่านให้ความมั่นใจนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญของพันธกิจมหาวิทยาลัยพายัพนะคะในการที่เราได้ตอกย้ำความมั่นใจให้กับประชาคมในสังคมนะคะนอกเหนือจากพันธกิจหลักของเราในการส่งเสริมองค์ความรู้นะคะในการบริการวิชาการในการส่งเสริมนักศึกษา ในการดูแลในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะคะ งานวิจัยเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทในการพัฒนาศักยภาพของคณาจารย์ของเรา และเรายังเปิดพื้นที่ให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่ๆ เพื่อที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยในการพัฒนาศักยภาพของคน ช่วยเหลือชุมชน และสนับสนุนการก้าวหน้าของประเทศชาติ โดยการที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งในการพึ่งพาตัวเองได้นะคะ นับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โดยจุดยืนของมหาวิทยาลัยพายัพเรายังยืนยันว่าภารกิจหลักในการที่เราจะมอบความรู้ให้กับลูกหลานเยาวชน ก็ยังเป็นพันธกิจที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ในปีหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการจัดงานการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติครั้งที่ 12 ในวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วพบกันและในวันนี้นะคะ เราทั้ง 3 ท่านนะคะ ท่านอาจารย์อภิชาอินสุวรรณค่ะ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพ ท่านประธานการจัดงานรองศาสตราจารย์อเนกชิดเกษร และดิฉันอาจารย์ดร.ยานิสาจันเสง ผู้อำนวยการสำนักการตลาดและสื่อสารองค์กร และรักษาการหัวหน้าสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ ขออำลาทุกท่านณเวลานี้และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านสืบไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย